สวัสดีครับ สวนบอนสีพระทำ คลิปนี้จะพามาอัปเดตหลังเจอพายุฝนกระหน่ำลงมา สองสาม วัน ก็เลยไม่ค่อยได้มาอัดคลิปให้ได้รับชมกันนะครับ หลังฝนซาก็พามาอัปเดตมาชมมาดูกันเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้คือช้างเผือกใบบัว ใหญ่สมกับเป็นช้างจริงๆ เหมือนหน้าช้างนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ช้างเผือกใบบัวดูใบโอ้เหมือนช้างป่าเลย ดูหน้าเขานะครับนี่ ช้างเผือกใบบัว เนี่ยเห็นไหมครับนี่มีป้ายด่างๆมาด้วย คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีดอกออกมานะครับ ช้างเผือกใบบัว นี่คือบอนบ้านแล้วก็เนี่ยถ้าเราเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ก็สวยนะครับ บอนบ้านๆเลี้ยงแบบนี้ โอ้โหทำไมใบใหญ่ขนาดนี้เนาะสมกับชื่อช้างเผือกจริงๆ พญาช้างเผือกต้นใหญ่มากอ่าฝั่งนี้อีเหนานะครับ อีเหนาก็สีสดใสมากเนี่ยตัดกันเห็นไหมแดงขาวเขียว มีดอกแล้วแล้วก็โอ้ดอกบานแล้วเดี๋ยวโอ้แต่ว่ายังไม่มีเกสร เดี๋ยวรอเก็บเกสรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ขาดแคลนเกสรมากๆนะครับ เพราะว่าดอกออกหลายๆต้นออกดอกแต่ไม่มีเกสรผสม ก็เสียดายอยู่นะครับ เสียดายอยู่ ก็เลยต้องรีบรีบหานะครับรีบหาโหดูต้นนี้ อันนี้คือเลี้ยงนอกตู้เนี่ยก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยบ่อเงินเนี่ยบ่อเงินบ่อเงินเป็นแบบนี้นะครับ ใบขาวๆนี่หูแดงๆมีมีเม็ดแดงๆด้วยนะครับนี่บ่อเงินนะครับ ดูสภาพตอนนี้คือคือตรงเนี้ยยังไม่ได้ปรับพื้นนะครับ จะปรับแค่โซนโซนตู้ตู้ใหญ่ฝั่งนี้นะครับ สภาพก็ค่อนข้างที่จะแฉะแฉะนิดนึงถึงมากที่สุดนะครับ นี่นี่คือบอนบ้านเวลาเราเอามาเลี้ยงเนี่ยจัดเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ จากที่โล้นๆห่างๆตอนนี้เริ่มเป็นพุ่มแล้ว ยิ่งเจอฝนใหม่เนี่ยยิ่งสวยเห็นไหมครับ บอนชนิดไหนก็ตามนะครับ จะเป็นบอนบ้านหรืออบอนแรนะครับ ก็มีความสวยแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่เดี๋ยวเขาโตขึ้นก็จะเป็นพุ่มแบบนี้เนี่ยเจ้ากรุงเดนมาร์กเห็นไหมครับนี่ชมพูเลยนี่แบบนี้นี่เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ก็สวยงามดูการกัดหน้าเทพๆเนี่ยเจ้ากรุงไกเซอร์หน้าเทพนะครับ ถ้าบ้านๆก็หน้าแบบนี้หน้าแบบนี้ แต่ว่าอันนี้กัดสวยนะครับ ก็มีความสวยเป็นของตัวเอง นะครับ ใบใหญ่ๆแบบนี้ดู โอ้ย เห็นไหมครับว่า ไม่ว่าจะเป็นบอนชนิดไหน บอนตัวไหน จะถูกจะแพงก็มีความงาม ในตัวของเขาเองนะครับ มีความงามในตัวของเขาเองอยู่ที่ว่า เราจะจัดสรร จัดการยังไง จัดยังไงให้ เอ่อ เขาออกมาดูดี นะครับ นี่ เรามีจำนวนเยอะแต่เราก็สามารถที่จะ จัดเป็นโซนให้เขาได้นะครับ เนี่ยดอกมาแล้วเดี๋ยวจะ ตอนนี้จะต้องเร่งเก็บเกสรไว้ นะครับ จริงๆอยากได้เกสรต้นเนี้ย เนี่ยเห็นสีมันสวยดี เอาไปใส่พวกโทนขาวๆอย่างเงี้ย ต้องรอดูฝัก ฝักนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า จะเห็นผลหรือเปล่านะครับ อ่ะ ไปดูฝั่งโน้นที่ยังไม่ได้อัปเดต แต่ว่าตู้ฝั่งนี้อัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตแล้ว เหลือตู้ฝั่งโน้นยังไม่ได้อัปเดต มาดูว่า จะเป็นยังไง นะครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ อ่า ดูข้างหลังนี้ก็มาทำเป็น ฟอร์มเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยทำเป็นฟอร์มกอเป็นพุ่มแบบนี้ นะครับ นี่ นี่ทำเป็น ทรงพุ่มเป็นสวนหย่อมแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ ถ้าเรามีจำนวนเยอะเราก็มาจัดแบบนี้เลย มาตกแต่งเป็นสวนหย่อมเป็นอะไรอย่างนี้ นะครับ ที่นี่ก็ก็จะเปลี่ยนแปลงจาก ต้นไม้กลายเป็นสวนบอนสีเป็นเอ่อ สวนหย่อมที่ จัด ขึ้นจากบอนสีนำบอนสีมาจัดนั่นเองนะครับ ดู <laughs> สภาพ สภาพบอนนอกตู้ก็จะประมาณนี้ แต่ว่า ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแรงนะครับ ดู ดูปีกกินรีต้นนี้ใบเดียวก็สามารถหยัดยืนยืนหยัดอยู่ได้ แล้วดู ลายเส้นนี่สวยมาก สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ลายเส้นแล้วก็พลิ้ว โอ้โห นี่ ใครบอกว่าบอนบ้านๆปีกกินรีไม่สวย เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดีกว่า โอ้ เห็นเห็นแล้วสีสีสดมากๆนะครับ สีสดมากๆ นี่ โอ้โห จริงๆใบเขาใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ แต่เนื่องด้วยว่านี่เป็นไม้จอมที่ทำการผ่าแล้วนะครับทำการผ่าแล้วก็จะ ออกมาประมาณนี้ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้อง เอ่อมาเช็ค พอดีช่วงนี้ก็ติดเตรียมงานนะครับ เตรียมงานก็เลยไม่ค่อยได้ที่จะ มาดูประกอบกับ พายุเข้าอีกก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาดูโรงเรือนเท่าไหร่ แต่ว่าต้นไม้ก็ยังแข็งแรงอยู่ อย่างต้นนี้ จอมทัพนี่จอมทัพ จอมทัพนะครับนี่นี่จอมทัพก็เริ่ม เริ่มจะน่าจะลงหัวแล้ว นะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยก็ออกดอกแล้วจอมทัพนะครับอันนี้นอกตู้ นะครับแต่ยังไงก็ยังชอบลาย ลายอของปีกินรี นะครับจริงๆก็มีหลายๆต้นที่ คิดว่าดูจากลักษณะแล้วเหมือนจะ เอ่อเกิดจากการผสมของปีกินรี อย่างเช่นเอ่อที่มีลายคล้ายๆกันนะครับก็ก็ชอบ จำชื่อไม่ได้แต่ว่าที่คล้ายๆอย่างพวกซับพนม อ่าหรือจะเป็น อะไรล่ะ ที่เป็นปีกอย่างเงี้ย นะครับ จะมีคล้ายๆกันอยู่ นะครับแต่สีก็อาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าทรงใบคล้ายๆกัน สวยนะครับบันดาลทรัพย์ก็สวย การไล่สีคล้ายๆกัน นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยกวนอูนี่ หน้ายาวเลยนะครับ โอ้ไก่ ไก่นี่ก็กำลังกัดหน้าชมพูเลยนะครับ อันนี้ก็จะเข้าฟอร์มกอแล้วเนี่ยเริ่มมีลูกลูกเริ่มเยอะแล้วนางไหมเนี่ยลูกลูกเริ่มจะเยอะแล้วสีสวยนะครับสีสวย เนี่ยลูกก็โตละ ลูกเริ่มโตแล้วอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโทนใบแดงๆเห็นไหมครับนี่ นางไหม นี่คือ ต้นไม้ที่ <laughs> โดน พายุฝนมาใหม่ๆนะครับเป็นต้นที่ทนแดดทนฝนมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องจัดเข้ากอฟอร์มกอให้หมดเลย นะครับจะได้เป็นทรงที่สวยงามเนี่ยเนี่ยสอพิญญา หนุมานอมพระพลาหงสุวรรณ นางไหม นะครับนี่คือบอนที่เลี้ยงนอกตู้ อันนี้ทศกัณฐ์นี่ นี่ครับ โอ้ใบใหม่มาแล้วนี่นี่โอ้สีสวยมากนี่เลี้ยงนอกตู้นะครับเนี่ยหลอดใหม่มาแล้ว อันนี้เป็นเป็นจอมเขานะครับ จอมเขา หลอดใหม่มาแล้ว เนี่ยดูรากรากมาแล้วเนี่ยรากเริ่มขึ้นมาข้างบนแล้วเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนกระถาง เนี่ยเพชรเจ็ดสีอย่างเงี้ย อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ ทีนี้เรามาดูตู้ตู้นี้กันว่า เป็นยังไงสภาพ ไม่ได้เปิดมานานมากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับ การแยกหน่อต้นแม่แล้วก็ ตู้ใหญ่ เป็นการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรทีนี้ตู้นี้ก็เลยไม่ค่อยได้มาดูเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันมาอัปเดตดูเป็นยังไงโอ้โห โอ้โห อันนี้ อันนี้คือ โอ้เจ้ากรุงอังวะนะครับเนี่ยเจ้ากรุงอังวะนี่เป็น อ่าบอนมีแข้งนะครับมีแข้ง ถ้ามองแบบนี้บางทีก็จะเหมือนกับ หงเขินแต่ว่า ความต่างอะให้ดูนี่นี่นี่ เห็นแข้งเขาไหมครับนี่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  เขาจะมีแข้งตรงนี้นะครับมีแข้งตรงนี้ อ่าเป็นบอนมีแข้งนี่คือ เจ้ากรุงอังวะนะครับเจ้ากรุงอังวะ จะมีแข้ง นี่ลูกๆปีกินรีใครที่เห็นต้นต้นแม่ของเขาเมื่อกี้ที่เป็นไม้จอม นะครับนี่คือลูกๆเขาเนี่ยเนี่ย เป็นดงปีกินรีเดี๋ยวถ้าเลี้ยงเป็นแบบ ฟอร์มกอนี่โห คงจะสวยมากๆนะครับคงจะสวยมากๆเอ่อรู้สึกว่าเจ้ากรุงอังวะจะมีหน่อออกมาอีกนี่เพิ่งจะแยกไปนะครับเนี่ยมีหน่อขึ้นมาอีกแล้ว เจ้ากรุงอังวะ นะครับต้นนี้ โยมถวายมาในนามจอมทัพแต่ดูแล้วน่าจะเป็น ลูกไม้นะครับ ที่ผสมกันกับจอมทัพอะไรเงี้ย นะครับ ตรงนู้นก็เป็น หน่อทุ่งนเรศวร นะครับเป็นไม้จอมไม้จอมทุ่งนเรศวรเนี่ยอันนี้ถึงเป็นหน่อของเขา นะครับเดี๋ยวเขาก็ยุบไป รวยล้นฟ้าฝั่งโน้นจะไว้ เป็นต้นแม่พันธุ์เห็นไหมครับเนี่ยโห เวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆนี่สีสวยมากรวยล้นฟ้า รูปงามนามเพราะสีสดๆแบบนี้นะครับ อ่ะต้นถัดมา ใบยาวๆเนี่ย หลวงพ่อพูนนะครับเนี่ยหลวงพ่อพูนนี่เป็นหน่อแยกออกมานะครับ มีอยู่ อ่าอยู่นี่มีสองต้นนะครับมีสองต้นสำหรับ หลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อพูน แล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ โอ้โห เห็นอะไรหรือเปล่าโดดเด่นกว่าเพื่อนเลย เด่นกว่าเพื่อนเลยนี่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 นางสวาหะ นะครับนางสวาหะ ดูความโดดเด่นเนี่ยถ้ามองภาพรวม เนี่ยสีเด่นกว่าเพื่อนเลย ออกพาสเทลหน้าขาวชมพู นะครับนางสวาหะ นี่คือ ความสวยงามของเขาโอ้ ไม่ได้มาชมนานพอเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ สำหรับนางสวาหะ อันนี้เป็น ไม้แยกหน่อนะครับไม้แยกหน่อนางสวาหะ นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ ดูรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> สำหรับ ลูกๆเพชรพันล้านนะครับเพชรพันล้าน ก็มีเนี่ยก็เริ่มกัดสีแล้วอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับชิ้นผ่าแล้วก็มี ทำเป็น เรียกว่าอะไรแบ่งแบ่งไปปลูก นะครับแบบว่า เออเป็นโปร หนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้นะครับ นี่ เพชรพันล้าน โตมาก็ สวยไม่แพ้ ตัวแรๆเหมือนกันนะครับสำหรับเพชรพันล้าน อ่านี่ พญาสุรเสน พญาสุรเสนไม้เก่าบอนเก่าบอนโบราณ เนี่ยกัดสีละ เนี่ยสีออกพาสเทลเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย แต่อันนี้จะกัดชมพู อันนี้ออกขาวสว่าง อันนี้ออกสว่างสว่าง อันนี้ออกหวานหวาน นะครับ สวยคนละแบบนะครับ สวยคนละแบบ เนี่ยเวลาเราเอามา เลี้ยงอยู่ในตู้เนี่ยเราก็จะได้เห็นความสวยของเขา นะครับ แต่ถ้าอยากได้หัว อยากได้เขี้ยวก็เลี้ยงนอกตู้ นะครับ อันนี้ก็นี่นี่ก็เพชรพันล้านนี่กำลังกัดสีเยอะขึ้นละ เออ อันนี้น่าจะเป็น นาคราชนะครับ นาคราช สีแดง นาคราช ฝั่งโน้น อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ในลูกไม้ สีแดงๆในลูกไม้ อันนี้ไก่นะครับ ไก่ นี่พามาอัปเดต ไม่ค่อยได้เปิดตู้นี้เลย แต่พอเปิดมาก็ว้าวได้เหมือนกัน เพราะว่าเจอนางสวาหาเข้าไปนี่ก็ ฮะเลย <laughs> ก็ฮะเลยนะครับนี่ ใครบอกว่าไม่สวยนี่ สีสว่างแบบนี้ แล้วถ้าอันนี้พอเขาโดนแดดเยอะๆเนี่ย น่าจะออกชมพูแบบนี้ นะครับสำหรับต้นนี้อ่าให้ดู หลวงราชเสน่หา หลวงราชเสน่หามีมียังมีต้นเล็กอยู่นะครับ อันนี้เป็น เป็นต้นต้นใหญ่ละเนี่ย กัดสีสวยมากๆนะครับ กัดสีสวยมากๆ ชมพู แล้วก็ใบใหญ่ด้วย นะครับ เส้นใบสีเข้มๆนะครับ เขียวเข้ม เส้นใบกระดูกใบเขียวเข้ม เป็นบอนใบยาวเหมือนกันนะครับสำหรับ หลวงราชเสน่หานะครับ ใบยาว เหมือนเหมือนกับปีกินรีเนี่ยเนี่ยลูกๆปีกินรี นะครับ ที่เราเห็นแม่เขาเมื่อต้นคลิป นี่ก็หลวงราชเนี่ย เดี๋ยวก็กัดสีละ นะครับ นานๆเรามาเปิดตู้ดูนี่ก็ ทำให้เราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในหลายอย่าง อันนั้นน่ะเป็นสีเบญจรงค์ แดงมากนะครับ แดงมากๆนี่ แดงแบบนี้เลยสีเบญจรงค์นะครับ อ่าฝั่งโน้น สีมหาโพธิ์อ่าสีมหาโพธิ์เดี๋ยวให้ดู ดูสีมหาโพธิ์นะครับนี่ หน้าชมพูแบบนี้ สะดือสีเขียวเส้นใบกระดูกใบเขียว นะครับ กัดสีชมพูแบบนี้เรียกว่าสีมหาโพธิ์ นะครับ สีมหาโพธิ์เป็นอีก หนึ่งใน บอนสีตับพุทธประวัตินะครับนี่ หนึ่งในบอนสีตับพุทธประวัตินี่นี่ชมพู อ่าเดี๋ยวให้ซูมเอา นี่นะครับนี่นี่นี่ สีมหาโพธิ์นะครับ สีมหาโพธิ์ ไก่ตัวงามนะครับ สีมหาโพธิ์ หลวงราชเสน่หา นี่หลวงราชเสน่หา นางสวาหะนะครับ นางสวาหะ โอ้โดดเด่นมากนางสวาหะ สีสวย สมกับที่ เอ่อ ตั้งใจเอามาปลูก เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า โตมาหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเรา เลือกบอนสีเนี่ย เราก็ดูเลยว่าโตมาหน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าเราเห็นตอนโตแล้วเนี่ย เราเห็นแล้วมันถูกใจแวบแรกเลยถูกใจ อย่ารีรอนะ อย่ารีรอ รีบเก็บมาเลี้ยง เก็บมาปลูกเลย เพราะว่าถ้าต้นไหนเราเห็นแล้วมันถูกตาต้องใจนะครับ ถูกตาต้องใจ ให้ปลูกต้นที่เราชอบก่อนนะครับ ให้ปลูกต้นที่เราชอบก่อน อย่าพึ่ง ตามกระแส เพราะว่าบางทีราคาค่อนข้างที่จะ ยังสูงอยู่ นะครับ แต่ต้นไหนที่เราเห็นแล้วปุ๊บ อาจจะไม่ได้อยู่ในกระแส แต่เห็นแล้วมัน สะดุดตา เห็นแล้วชอบ นั่นแหละ ต้นนั้นเลย รีบหามาปลูก นะครับ แล้ว เราก็จะได้เห็นความงามของเขา นะครับ เหมือนกับนี่นางสวาหะที่ วันนี้ ได้ เฉิดฉายโดดเด่นออกมาแบบพุ่งออกมากว่าเพื่อนเลยเนี่ย จากในตู้นี้ นางสวาหะโดดเด่นมากนะครับ ก็เลยพามาอัปเดตฟ้าหลังฝนหลังฝนซาบรรยากาศในสวนบอนสีพระทำวันนี้ นะครับ หลังจากเสร็จ งานประเพณีบุญบั้งไฟทางภาคอีสานเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะหลังจากที่เสร็จงานนี้แล้วก็คงจะได้มาเคลียร์ พื้นที่นะครับ ให้เข้าที่เข้าทางเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะพา มาดูการ ใช้ดินปลูกของสวนบอนสีพระทำ ในแบบฉบับของสวนบอนสีพระทำว่า มีวิธีปลูกยังไง อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือน กับ ท่านอื่นๆ สวนอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบฉบับของสวนบอนสีพระทำก็แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง กับช่องบอนสีพระทำด้วย เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะที่จะมา อัปเดตบอนสีให้ชมเรื่อยๆนะครับ ได้เห็นความงามของบอนสีได้เห็นวิธีการดูแลการปลูกการเลี้ยง ว่าทำยังไงให้บอนสีออกมาสวยงาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร